กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ได้มาจาก โรงเรียนพระนารายณ์นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้ก็มาถึงพยายามจะมาถึงบ้านให้ไวที่สุดเลยนะฮะ จะได้แบบมาทำคลิปแบบอุปกรณ์ครบครันนะครับ เพราะเมื่อคืนก็โดนโดน เอฟ ซี บ่นเลยนะครับ เรื่องที่ว่า แบบทำคลิปแบบ <laughs> ไม่ไม่เหมือนเดิมนะฮะ คือการดูการอะไรอ่ะ คือผมเข้าใจนะ บางทีแสงสีมันอาจจะไม่ต่างกันมาก แต่ ด้วยความที่ไม่คุ้นเคยอ่ะ เอฟ ซี ก็บ่นอย่างนั้นบอกแสบดูไม่ชัดเลย นะ บางบางคนคือคิดว่าเป็นคลิปแบบส่องแผงพระเครื่อง ก็ดูปั๊บปั๊บปั๊บนะ ไม่ดูกันไม่ถึงแบบครึ่ง เอ่อครึ่งคลิป ก็ไม่รู้ว่า เอ้ย มีพระอยู่ท้ายคลิป <laughs> ผมไม่ได้ทำบรรยากาศแบบว่าเอ่อชายตลาดพระมาแล้วก็ได้พระ อ่า เอามาดูกันเลยในวันนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แก้ตัวกันใหม่นะครับ แสงเสริงอะไรก็ปรับมาปกติแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ไฟที่บ้านนะ แบบที่ เอฟ ซี คุ้นเคยกันนะครับ ก็จะเห็นโลหะความเก่าอะไร เนี่ยต่างๆนะฮะ ชัดขึ้นนะฮะ อย่างนี้ฮะ นี่ฮะ ตะกรุดไม้คูดอกนี้ โอ้โห นี่ฮะ รักแดงๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เก่าเก็บเลยนะครับ เมื่อคืนก็มาถามกันนะครับ เยอะ ถามกันเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ซื้อได้จาก ลพบุรีนะครับเนี่ย เอฟ ซี ครับนะฮะ รักแดงแป๊ดนะฮะ รักแดงเนี่ยเขาต้อง แดงเนี่ย แล้วก็มี เรียกว่าดำอมม่วงนะฮะนี่ ครับไข่ความเก่าเก็บนะฮะเดิมๆเลยนะครับผม เป็นไม้นะเขาเป็นไม้นะครับ เอฟ ซี ครับ เก่าเก็บมากๆนะครับ เอฟ ซี ครับ ดูกันแบบ ผมก็จะเหมือนกับย้อนให้ดูใหม่เลยอะอันไหนที่ ดูไปแล้วก็ให้ดูอีกนะครับ เพราะว่า บางคน บอกมีพระเหรอเมื่อคืนนี้ ดูคลิปดูคลิปไอ้โต๊ดอย่างเดียวเลยนะ สัมภาษณ์คุยกับไอ้ น้องโต๊ดเพชรบูรณ์นะเฮฮาปาจิโกะนะมีเวลาแบบนั้นก็จะมานั่งคุยกันใหม่กับโต๊ดนะครับผมอ่ะ แล้วก็นี่นะฮะเอาที่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ยหลวงพ่อเพชรมันเป็นไงฮะ เนี่ยเนื้อเขียวปัดเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ หลวงพ่อเพชรพิมพ์มือกำนะฮะเมื่อก่อนสมัยก่อนเรียกพิมพ์มือปุกนะ จำไว้นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ฮะเขาต้องหนานะพิมพ์มือปุกนะหรือพิมพ์มือกำเนี่ยจะต้องหนานะพิมพ์มือแปรหรือมือแบเนี่ยจะต้องยาวนะฮะ เนี่ย พิมพ์มือคมเด้งชัดเลยนี่สภาพใช้นะฮะ ของใช้เดิมๆเลยนะครับผม ดูดูบัวนะเป็นซี่แบบซี่แบบ ลึกเลยนะฮะนี่ ถือว่าคมชัดลึกมากๆนะครับผม หลวงพ่อเพชรนะฮะสวยๆหลายหมื่นนะ สามหมื่นห้าหมื่นนะสามหมื่นต่ำฮะ ต่ำก็ต้องมีสามหมื่นอะสวยๆนะ ก็นี่ฮะที่ว่าซื้อมาแพงนะ ซื้อมาเป็นหมื่นอยู่แล้วนะครับอย่างนี้นะครับไม่มีใครขายถูกนะเจ้าของเปิดโอ้โหเปิด เหยียบเหยียบแสนนะนะจอบเล็กเนี่ยนะครับเลี่ยมหน้าเก่าดูนี่ เอฟ ซี ครับนี่ ดูนี่ฮะใช้มาจนแบบเนี่ยแล้วขนาดนี้นะครับ เอฟ ซี นะ นี่ นะฮะ เก่านะดูนะเกล็ดกระดีเนี่ย พอไฟอย่างงี้นะโอ้โหผมส่องแล้วแบบ ทำงานดูฮะดูการใช้การคล้องดู นี่หน้านี่คือแบบเกินกินไปกับนั่นแล้วนะครับนี่ฮะ นะ เนี่ยคาบไข่นะครับผม คาบสนิมหยกเราจะเห็นทั่วไปเวลาเราใส่พระเลี่ยมทองเลี่ยมหน้าหรืออะไรแบบเลี่ยมเปิดหน้านะเขาจะเป็นอย่างนี้แหละมีคราบเขียวขึ้นอย่างนี้คราบไข่คราบสบู่คราบอะไรนะเนี่ยก็นี่ รอยเนี่ยหลุดกระเทาะไปนะดู เห็นขอบด้านในนะครับผม ความเก่าชัดเจนเลยนะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม เหมือนเอามาแบบดูกันใหม่เลยเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนเข้าใจเข้าใจนะ เอฟ ซี เรียกร้องมาขอดูใหม่เลยนี่ <laughs> อ่ะแล้วก็นี่นะครับผม หลวงพ่อเพชรซุ้มเรือนแก้วนะครับโอ้โหแห้งแก้วเลยเป็นไงนะฮะโลหะอมเขียวนะซุ้มเด้งนะฮะบัวเด้งนะเด้งหมดเลยนะครับดูพิมพ์นะความนูน นะ ความคมอ่ะนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เก่าเก็บนะฮะดูอันนี้คือแกะแบบจากเลี่ยมเนี่ย แกะจากเลี่ยมเนี่ยเขาเลี่ยมจับขอบนะฮะเลี่ยมจับขอบนะฮะ นี่ฮะโลหะเขียวปัดเลยนะฮะ โอ้เด้งๆเลยนะครับผม เด้งๆเลยนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อเพชรนะครับผม ตามประวัติก็ว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกด้วยนะครับผม หลวงเพชรพิมพ์ สี่เหลี่ยมหลังอุนะอุขึ้นอุลงซุ้มเรือนแก้วนะครับผม หลวงปู่สุขนี่ก็ถามกันเยอะนะครับเมื่อคืนนี้นะนี่ เป็นพระที่ได้มารวมๆมาจาก โรงเรียน พระนารายณ์นะจังหวัดลพบุรีฮะมหกรรมงานประกวดครั้งใหญ่เลยยิ่งใหญ่เลยฮะแผงนี้ก็ สองพันกว่านะสองพันกว่านะครับ ปกติหนึ่งพันนี่ก็เยอะแล้วนะครับแผงเนี่ย เดินกันแทบไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะนั้นสองพันกว่านะครับ เอฟ ซี โอ้โหนะ งานใหญ่ๆนี่ก็มีนะ ผมว่า ครั้งแรกใน รอบหลายๆปีที่แผงเยอะขนาดนี้ส่วนใหญ่นะลพบุรีนี่พันสามพันห้านี่ก็ว่าโอ้โหสุดๆแล้วนะครั้งนี้สองพันกว่าสองพันสามร้อยนะเขาว่านะ เวลาเจอเยอะๆนี่ถ้าเป็นอย่างโรงเรียนในร้อยสามพันอะไรเงี้ย ก็ไม่แปลกนะสามพันสี่พันแผงนะหรือว่าราชบุรีงานของอ่า อะไรฮะ ลืมนะฮะ เขาก็สองพันสามพันแผงเหมือนกันนะครับผม นะฮะ ถือว่ายิ่งใหญ่นะงานรู้สู่ราชการอะไรเงี้ย สองพันกว่าแผงนะฮะแต่ลพบุรีครั้งนี้ผมว่า สุดยอดเลยนะฮะ อ่ะมาดูของที่ไม่ใช่เมื่อคืนบ้างนะครับนี่ฮะ เบี้ยแก้นะโอ้โหรักแดงแป๊ดอีกแล้วนะฮะ นี่บางคนก็บอกว่าเป็น หลวงปู่เจือยุคต้นนะหรืออาจจะตีหลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่บุญปู่บุญก่อนนะแล้วก็มาหลวงปู่เพิ่มแล้วก็หลวงปู่เจือนะหลวงปู่เพิ่มยุคปลายอะไรเงี้ยแล้วแต่ตีกันนะฮะรักแดงแป๊ดเลยนะแต่ดูดูความเก่าของทองแดงก่อนนี่ฮะ ดูความเก่าของทองแดงก่อนนี่ฮะเรียกว่าทองแดงแบบเก่าตายแล้วนะอายุเนี่ยจะว่าหลายสิบปีแล้วอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ ก็ตีหลวงปู่เพิ่มเลยแล้วกันจะได้แพงหน่อยนะฮะแพงกว่าหลวงปู่เจือหน่อยก็ไม่รู้ว่าแพงกว่ากันเท่าไหร่ <laughs> อีว่าไม่รู้หรอกครับเรื่องราคงราคาก็ เล่นมัวๆไปตามเขานะฮะเห็นรัก แดงๆดีนะครับเนี่ยเขย่านะก็มาดึงๆนะครับดึงๆอ่า นี่นะฮะ นวงๆนะฮะ สวยเดิมเลยนะฮะรักแดงเดิมๆน่ารักนะน่ารักน่าใช้นะครับผม นะฮะ ก็มาถึงจอบใหญ่นะฮะโอ้โหถามกันมามากมายนะฮะคนที่พลาดนะอันนี้เหมือนกับโอ้โหสนิม คงสนิมขุมนะ นี่ถือว่าบึกกว่าองค์ที่แล้วนะ หน้ายังดูคมชัดลึกอยู่เลยนะแล้วสนุงสนิมขุมตามซอกนะอันนี้ลึกกว่านะ ซอกลึกพิมพ์ลึกกว่านะครับนี่ ถามกันมามากมายเลยอันนี้พอดีผมก็ไปเจอกับพรรคพวกไว้นะครับวันนี้ก็ต้องไปตามมานะครับผม หาให้หน่อยนะจอบใหญ่แบบนั้นนะครับผมก็ไปเจอพอพอดีนะฮะ เจอใน เฟซบุ๊ก พอดีเลยก็เอา เอามาให้ดูหน่อยนะฮะก็ได้เจอได้ซื้อกันนะครับผม นะ นุ่งสนิมขุมนะฮะ คราบใครนะฮะ สนิมเรียกว่าสนิมน้ำหมากอย่างเงี้ยนะครับผม ตามซอกผิวเก่าเก็บนะฮะ น่ารักน่าใช้มากนะครับผม จุดจ่ายตังค์ทั้งองค์นะอย่างนี้นะฮะจุดจ่ายตังค์ทั้งองค์เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ น่ารักมากๆนะฮะ จอบใหญ่นะสุดท้ายนะครับผม อันนี้ชอบกว่าใครเลยก็เลยเอาไว้สุดท้ายนะครับนี่ฮะพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมมือรองนะครับผม นี่นะฮะพิมพ์นิยมมือรองนะครับผมนี่ เนื้อเขียวเลยนะฮะนี่เนื้อเขาจะอย่างนี้นะนี่อย่างนี้นะ มีแสงเขาทำให้แบบว่า ดูจืดๆไปนะ พิมพ์นิยมนะครับผมมือรองนะครับ นี่นะ ชอบมากเลยเห็นแล้วก็ต้อง ต้องถามต้องซื้อเลยนะครับผม โลหะแบบนี้นะครับผม โลหะจ๋าๆแบบนี้นะฮะ และชอบมากสุดคือนี่ฮะใต้ฐานนะครับผม นี่นะฮะ ตะไบแบบว่าหยาบมากเลยนะฮะ ตะไบหยาบจริงๆนะฮะคนบอกของเก่าต้องตะไบหยาบไม่หยาบแค่นี้พอไหมครับผมเนี่ย อภิมหาหยาบเลยนะฮะเนี่ยชอบตรงรอยตะไบแปลกดีนะครับ ของแปลกๆเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับผม ลึกมากนะซอกคงซอกคอลึกเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ จุดจ่ายตังค์ทั้งองค์อีกแล้วนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ เอากี่ล้านดีครับแบบนี้นะสามล้านดีไหมฮะ การันตีกันไปเลยนะครับแบบนี้นะฮะ <laughs> ต้องการให้การันตีนะฮะแบบที่หลายๆท่านชอบถามมา รับประกันไหมรับประกันไหมก็ได้นะรับประกันผมก็ก็ต้องขายกันในราคาแบบว่าสากลไปเลยนะฮะ ไป ที่โน่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเจาะเหมือนกันนะการันตีได้นะสวยๆอย่างนี้เดิมๆก็ สองล้านนะเนี่ย นะครับผม ไม่หักสักบาทเลยนะเอาไปแห่ไปเช็คได้เลยถ้าเราไปแคปไปเช็คไปแห่กันได้เลยนะครับเพื่อความสบายใจก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะฮะของแต่ละอย่างผมเนี่ยนะครับผมผมอยากขายขอขายจบเลยนะครับพี่น้องครับนะ ขอแบบว่าใช้เงินได้เลยนะครับผม ใช้เงินได้เลยนะครับใช้เงินได้เลยเพราะว่าต้องหมุนทุกวันนะครับต้องหาเงินหมุนซื้อของมาให้ เอฟ ซี ทุกวันน่ะ นะฮะไปมัวรอแบบโอ้โห ตายเลยนะครับผม <laughs> นะเอาเป็นว่า ซื้อที่ชอบดูที่ใช่นะฮะดูที่ใช่ซื้อที่ชอบชอบก็ทักกันมานะครับผมนะฮะ ผมดูแท้ท่านดูแท้ดูใช่ ใจตรงกัน ทักมาเลยนะครับจะขอดูรูปอะไรเอาเสร็จแล้วเอารูปไปแห่ไปเช็คนะฮะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อได้เลยนะฮะตามสบายแฟร์กันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะแฟร์กันเลยเนาะไม่มีปัญหานะครับ ทักกันมาได้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ หรือว่า add ไลน์นะฮะใต้ลิงก์ได้เลยนะฮะคลิปใต้ลิงก์เลยนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม add มาได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ